เมนูเครื่องดื่มนะคะ ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลย โอ้โห แบบน่ากินมากๆ เป็น choco banoffee cup หน้าตาของเขาเห็นไหม จัดมาแบบโอ้ยดูแล้วแบบเอ็นดูอ่ะ ไม่กล้ากิน แต่เราก็ต้องกินเนาะ ใส่เรือเป็ดมา สีเหลืองน่ารัก เป็นช็อกโกแลตปั่นนั่นเองค่ะ ราดซอสช็อกโกแลตรอบๆ ดูแบบน่ากินมาก รวมถึงด้านบนการตกแต่งของเขานะคะ คือบานอฟฟี่คัพ มันเป็นวอฟเฟิลแบบแข็ง พอมาจัดแล้วแบบดูน่ากินมากลงตัว อืม มันเย็นมาก จะออกแนวเป็นแบบช็อกโก้แบบขมๆหน่อยนะ ดูดเพลินอ่ะ ดูดิ แป๊บเดียวจะหมดไปครึ่งแก้วแล้ว